สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน หนึ่งเจ็ดเก้า Racing Shop นะครับผมส่งงานนะครับ ติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับผมใน D Max สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวหัวเดียวนะครับผม ตัวหัวเดียวนะครับ ตัว S นะครับผม อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ wiring ให้ครบๆนะครับผม ไฟสถานะหน้าหลังติดหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เอาที่ล็อกก่อนนะครับ เหมือนกันนะครับสองดอกนะครับผม เดี๋ยว test ให้ดูดอกหนึ่งนะครับ อันนี้ล็อกนะครับ ยิงป๊ก ไฟสถานะก็จะติดนะครับ ดูตรงแก้มนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ล็อกนะครับ ส่วน unlock นะครับผม ไฟสถานะจะพริบสองทีนะครับ เปิดนะครับผม ล็อกนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผม ไฟติดรอบคันนะครับ อันนี้ปลดล็อกนะครับ นะครับ อันนี้ล็อกนะครับ ติดตั้งให้จบๆนะครับ ใน D Max สองพันยี่สิบสี่ ป้ายแดงนะครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ